พี่มหาครับ ล้างจานหลังบ้าน แก้วเยอะครับแก้วเยอะ เออ มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้น นี่ พี่มหาล้างจาน ล้างครกก่อนล้างครกก่อน ไม่ค่อยมีฟองน้ำยาขัดอะไรไม่ค่อยดี อืมอืมไม่ไม่ พี่มหาล้างจานเนี่ย จานเยอะ จานเยอะมาก เออเศษอาหารเพียบเลย
โอ้ยหนัก เอาวะ
อืม
ลงพรกินข้าวกูล้างจานอ่ะ กินดู
นี่อยู่หลังครัวครับหลังครัว เออ สว่างแท้ นี่ เก็บครกไม่รู้ล้างสะอาดยังแต่เก็บครกแล้ว นี่ คือ หลังครัว หลังครัวบ้านเรา ล้างเก่งมาก นี่ ล้างเศษอาหารก่อน แล้วเอาไปเก็บ ใช่ป่ะ
กระทะด้วยกระทะของแท้
เออกระทะด้วยกระทะ น้ำมันเพียบ ล้างแค่นี้พี่
ล้างอีก ให้มา
เป๊ะ
อืม
ได้หลอกเป๊ะ
กูจำได้